สำหรับเลเยอร์ในโปรแกรม GIMP นั้น จะมีการความอำนวยความสะดวกในการสร้างงานศิลปะของคุณได้เป็นอย่างมาก โดยอนุญาตให้คุณจัดการส่วนต่างๆของรูปภาพได้อย่างอิสระและด้านหนึ่งของสิ่งที่พูดถึงนี้ก็คือการควบคุมและการจัดเรียงเลเยอร์ในชิ้นงานของคุณ เรามาดูกันว่าที่พูดถึงนั้นมีอะไรบ้าง จากไฟล์ในแบบฝึกหัดนี้จะมีเลเยอร์ทั้งหมด 4 เลเยอร์ เลเยอร์สีแดงอยู่ที่ด้านบนสุดของลำดับการจัดเรียงเลเยอร์ ด้านล่างเป็นเลเยอร์สีน้ำเงินและตามด้วยเลเยอร์สีเหลืองและสุดท้ายคือเลเยอร์พื้นหลังที่ด้านล่างนี้ ซึ่งสิ่งนี้ได้สะท้อนให้เห็นอยู่ในภาพที่ลำดับภาพของวงรีโดยภาพวงรีสีแดงจะอยู่บนสุดตามด้วยสีน้ำเงิน สีเหลืองและสุดท้ายคือพื้นหลังสีขาวซึ่งอยู่เบื้องหลังของทุกภาพดังนั้นถ้าผมต้องการให้วงรีสีแดงปรากฏอยู่ภายใต้อีกสองวง ผมสามารถคลิกที่เลเยอร์สีแดงที่อยู่ในส่วนของเลเยอร์ dialog แล้วลากลงมาที่ด้านล่าง สังเกตว่าขณะที่ผมลากผ่านเลเยอร์ต่างๆจะมีเส้นแสงปรากฏขึ้นระหว่างเลเยอร์ โดยบอกว่าถ้าผมปล่อยเลเยอร์สีแดงนี้ เลเยอร์ก็จะไปวางอยู่ที่ตรงนั้น และหากต้องการวางเลเยอร์สีแดงกลับขึ้นไปที่ด้านบน ผมสามารถลากกลับขึ้นได้เหมือนกัน หรือผมสามารถที่จะคลิกที่ปุ่มลูกศรขึ้นที่ด้านล่างของเลเยอร์ dialog นี้ก็ได้นอกจากนี้ยังมีคำสั่งในเมนูเลเยอร์สำหรับการจัดเรียงเลเยอร์ ตัวอย่างเช่น ผมสามารถคลิกเลเยอร์สีเหลืองแล้วเลือกเลเยอร์ Stack และจะมีรายการต่างๆให้เลือกได้เช่น Raise Layer เลื่อนขึ้น Lower Layer เลื่อนลง Layer to Top เลื่อนขึ้นบนสุด Layer to Bottom เลื่อนลงล่างสุด และ Reverse Layer Order จะเป็นคำสั่งเพื่อย้อนกลับลำดับของเลเยอร์ทั้งหมด ซึ่งผมจะเลือกที่คำสั่งนี้และคุณจะเห็นว่าลำดับเลเยอร์ทั้งหมดที่อยู่ในเลเยอร์ Dialog ก็จะเปลี่ยนลำดับไปตรงกันข้ามกับที่เคยเป็นอยู่ โดยมีพื้นหลังสีขาวอยู่ด้านบนครอบคลุมทุกเลเยอร์ ตอนนี้ผมจะย้อนกลับลำดับของเลเยอร์ เพื่อให้สิ่งต่างๆกลับมาเป็นเหมือนเดิม สำหรับคำสั่งเดียวกันทั้งหมดนี้ ยังมีให้สามารถเลือกใช้ได้โดยการคลิกขวาที่รูปภาพแล้วเลือกเลเยอร์ Stack เทคนิคอย่างหนึ่งคือสำหรับ Mac ถ้าคลิกที่เส้นประที่ด้านบนของเมนู สิ่งนี้จะทำให้เป็นไดอะล็อกแบบลอยตัว และหากต้องการปิดไดอะล็อกนี้ก็ให้คลิกที่ปุ่มปิดหรือเส้นประเช่นเดิม คุณยังสามารถใช้แป้นพิมพ์ลัดเพื่อเลือกเลเยอร์ที่อยู่ในเลเยอร์ไดอะล็อกได้อีกด้วยโดยเมื่อคุณเลือกเหลือกอยู่ที่เลเยอร์ใด จากนั้นใช้ปุ่มลูกศรขึ้นและลงบนแป้นพิมพ์ เพื่อเลื่อนการคลิกเลเยอร์ถัดไปที่สูงขึ้นหรือต่ำกว่า ดังนั้นผมสามารถกดแป้นลูกศรขึ้นและเลือกผ่านขึ้นไปที่เลเยอร์ด้านบน หรือแป้นลูกศรลงเพื่อเลือกผ่านลงมายังเลเยอร์ต่างๆด้านล่าง ส่วนทางลัดสำหรับการข้ามไปยังเลเยอร์บนสุด โดยไม่ว่าคุณจะคลิกเลือกอยู่เลเยอร์ใดไว้ก็ตาม ให้กดปุ่ม Home และก็เช่นเดียวกันถ้าต้องการไปยังด้านล่างสุดก็กดปุ่ม End แต่สำหรับแป้นพิมพ์ Mac บางรุ่นนั้นจะไม่มีปุ่ม Home หรือ End สามารถใช้ปุ่มที่เทียบเท่ากับปุ่ม Home คือการกดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้จากนั้นให้กดลูกศรซ้ายหรือลูกศรขึ้น และในทำนองเดียวกันกดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ แล้วกดลูกศรขวาหรือลูกศรซึ่งจะเหมือนกับปุ่ม End